ธรรมบรรยายชุดจิตภาวนาตามแนวมหาสติปัฏฐานสูตร ครั้งที่ 33 ทุกขสัจจทุกขทุกข์ โดยสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฑฒโน ทรงแสดงณตึกสวธรรมนิเวศวัดบวรนิเวศวิหาร ทรงแสดงเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2533
บัดนี้ จักแสดงธรรมะเป็นเครื่องอบรมจิตในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่านตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญาในธรรมปัญญาในธรรมนั้น ก็คือความรู้ รอบคอบ ทั่วถึงในสัจจะคือความจริงจากธรรมะที่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งนำมาแสดงสัจจะคือความจริงนั้นที่เป็นหลักใหญ่ในพุทธศาสนาก็คืออริยสัจสัจจะคือความจริงที่ พระพุทธอริยเจ้า ได้ตรัสรู้อันได้แก่ทุกขสัจจะ สภาพที่จริงคือทุกข์สมุทัยสัจจะ สภาพที่จริงคือสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์นิโรธสัจจะ สภาพที่จริงคือนิโรธความดับทุกข์มรรคสัจจะ สภาพจริงคือมรรคทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ส่วนสัจจะคือความจริงที่ พระพุทธเจ้าตรัสสอนอันนับว่าเป็นหลักสำคัญประการหนึ่งก็ได้แก่หลักกรรมและผลของกรรมในพุทธประวัติได้แสดงถึงพระญาณคือความหยั่งรู้ของพระพุทธเจ้าสามประการที่ ทรงได้ในราตรีที่ตรัสรู้ในปฐมยามได้ทรงได้ปุเพนิวาสานุสติญาณคือพระญาณที่หยั่งรู้ระลึกขันธ์เป็นที่อาศัยอยู่ในปางก่อนได้เรียกสั้นว่าระลึกชาติได้ในมัชฌิมยามทรง ได้จุตูปปาตญาณคือพระญาณที่หยั่งรู้จุติคือความเคลื่อนอุปบัติคือความเข้าถึงอันได้แก่ความเคลื่อนจากภพชาติหนึ่งเข้าถึงภพชาติหนึ่งเป็นอันมากแห่งชาตินั้นๆที่ทรงระลึกได้นั้นว่าเป็นไปตามกรรมคือการงานที่ได้กระทำไว้กระทำกรรม ชั่วก็เคลื่อนไปเข้าถึง ชาติที่ชั่วมีความทุกข์ต่างๆจะทำกรรมดี ก็เคลื่อนไปเข้าถึงชาติที่ดีมีความสุขต่างๆฉะนั้น พระพุทธองค์จึงได้ตรัสรู้ในหลักกรรมว่าทำกรรมดีให้ผลดี ทำกรรมชั่วให้ผลชั่วในมัชฌิมยามแห่งราตรีนั้นเพราะฉะนั้นหลักกรรมนี้จึงเป็นหลักสัจจะคือความจริง ที่ตรัสรู้ก่อนแต่ที่จะได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้าซึ่งทรงได้ในปัจฉิมยาม ของราตรีนั้นอันได้แก่อาสวัคยญาณ คือความรู้เป็นเหตุสิ้นอาสวะทั้งหลายได้ทรงได้พยาน อย่างรู้ในทุกข์ในเหตุเกิดทุกข์ ในความดับทุกข์ ในทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ทรงได้พยานคือความอย่างรู้ ในอาสวะคือกิเลสที่ดองจิตสันดานในเหตุเกิดอาสวะในความดับอาสวะในทางปฏิบัติให้ถึงความดับอาสวะเป็นอันว่าทรงได้พยานที่ตรัสรู้อริยสัจทั้งสี่ทั้งสายทุกข์และทั้งสายอาสวะจึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าฉะนั้นหลักอริยสัจจึงเป็นสัจจะที่เป็นหลักอย่างยิ่งในพุทธศาสนาและก็ได้ทรงนำเอาหลักอริยสัจที่ได้ตรัสรู้ ในปัจฉิมยามเป็นพยานที่สามกับหลักกรรมที่ได้ตรัสรู้ ในมัชฌิมยามมาทรงแสดงเป็นธรรมะสั่งสอนเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมก็พึงตั้งใจน้อมศรัทธาคือความเชื่อในหลักกรรมและหลักอริยสัจที่ทรงสั่งสอนตั้งใจพิจารณาให้เกิดปัญญาในหลักกรรมและสักหลักอริยสัจที่ทรงสั่งสอนกล่าว จำเพาะทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์อันเป็นหลักที่ตรัสสอนในอริยสัจทั้งสี่ผู้ที่ไม่ได้ศึกษา ให้รู้จักพระพุทธศาสนาให้ตลอดก็มักจะตกใจเมื่อพระพุทธศาสนาสอนแต่เรื่องทุกข์สอนทุกข์ว่าเต็มไปหมดทุกอย่างนอนก็เป็นทุกข์นี่ก็เป็นทุกข์จึงบังเกิดความหวาดกลัวทุกข์และท้อถอยที่จะฟังที่จะศึกษาปฏิบัติพระพุทธศาสนาดังนี้เพราะเข้าใจผิดอันที่จริงนั้นได้ทรงสอนมุ่งสัจจะคือความจริงเมื่อสัจจะคือความจริงเป็นทุกข์ก็ต้องตรัสสอนว่าทุกข์และก็ไม่ได้ตรัสสอนไว้เพียงเท่านั้นยังได้ตรัสสอนสัจจะคือความจริงคือเหตุเกิดทุกข์ ความดับทุกข์และทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ดังกล่าวฉะนั้นที่ตรัสสอน หลักอริยสัจดังนี้ก็เพื่อให้ได้ปัญญารู้จักสัจจะคือความจริง ทางด้านทุกข์ทางด้านดับทุกข์เพื่อที่จะได้ ปฏิบัติบรรลุถึงวิมุตติคือความหลุดพ้นจาก กองทุกข์ทั้งหลายบรรลุถึง บรมสุขคือนิพพานที่ตรัสไว้ว่า นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานเป็นบรมสุขคือสุขอย่างยิ่งดังนี้เพราะฉะนั้น พระพุทธศาสนาจึงสอนให้พ้นทุกข์ประสบความสุขตั้งแต่ในชั้นกรรมจนถึงในชั้นอยากยิ่งความสุขในชั้นกรรมนั้นก็เพราะได้ทรงชี้แจงแสดงสอนว่าอะไรเป็นกรรมดีอะไรเป็นกรรมชั่วตรัสสอนให้ละกรรมชั่วให้กระทำกรรมดีและยังได้ตรัสสอนไว้ด้วยว่าทุกคนสามารถที่จะละกรรมชั่วที่จะกระทำกรรมดีได้ถ้าหากว่าไม่สามารถ พระองค์ก็จะไม่ตรัสสอนแต่เพราะสามารถที่จะละกรรมชั่วพระองค์จึงตรัสสอนให้ละกรรมชั่วสามารถที่จะทำกรรมดีพระองค์จึงตรัสสอนให้กระทำกรรมดีอันหนึ่งเพราะเหตุที่ละกรรมชั่วนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขพระองค์จึงตรัสสอนให้ละชั่วเพราะเหตุที่กระทำกรรมดีนั้น เป็นไปให้ได้ประโยชน์และความสุข พระองค์จึงตรัสสอนให้กระทำกรรมดีถ้าหากว่า ละกรรมชั่วไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแต่เป็นไปเพื่อความทุกข์เดือดร้อน พระองค์ก็จะไม่ตรัสสอน ให้ละกรรมชั่วถ้าหากว่า กระทำกรรมดีจะไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแต่เป็นไปเพื่อความทุกข์เดือดร้อนพระองค์ก็จะไม่ตรัสสอนให้กระทำดีฉะนั้นการที่พระองค์ทรงสั่งสอนให้ละกรรมชั่วกระทำกรรมดีก็เพราะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขดังนี้ในพระโอวาทปาติโมกข์ก็ได้ทรงวางหลักพระพุทธศาสนาอันเป็นหลักปฏิบัติธรรมอันนับว่าเป็นหัวใจของการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาไว้3ประการคือละอกุศล ความชั่วทำกุศลความดีให้ถึงพร้อมและชำระจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใสดังนี้เพราะฉะนั้นจึงสมควรที่จะน้อมรับปฏิบัติตามที่ทรงสั่งสอนนี้และยิ่งขึ้นไปกว่านั้นก็หัดปฏิบัติทำความกำหนดรู้ในทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์วิธีพิจารณาทำความกำหนดรู้ในทุกขสัจจะข้อนี้ได้ตรัสแสดงไว้โดยสรุปเป็น3ลักษณะคือพิจารณากำหนดให้รู้จักทุกขะทุกขะทุกข์โดยความเป็นทุกข์สังขารทุกขะ ทุกข์โดยความเป็นสังขารวิปริณามทุกขะทุกข์โดยความ แปรปรวนเปลี่ยนแปลงข้อแรกพิจารณากำหนดรู้ทุกขะทุกขะคือทุกข์ โดยความเป็นทุกข์ต่างๆดังเช่นที่ได้ตรัสอธิบายไว้ในข้อ ทุกอริยสัจว่าความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ความโศก คือความแห้งใจความปริเทวะรันจวนคร่ำครวญ ใจทุกขะ ความไม่สบายกายโทมนัสสะความไม่สบายใจ อุปายาสะความคับแค้นใจเป็นทุกข์แต่ละอย่างความประจวบกับด้วยสัตว์และสังขารทั้งหลายซึ่งไม่เป็นที่รัก เป็นทุกข์ความพลัดพราก จากสัตว์และสังขารทั้งหลายซึ่งเป็นที่รักเป็นทุกข์ปรารถนาไม่ได้สมหวังเป็นทุกข์กล่าวโดยย่อขันธ์เป็นที่ยึดถือทั้งห้าเป็นทุกข์ดังนี้คือพิจารณากำหนดให้รู้จักทุกข์แต่ละข้อดังที่กล่าวมานี้และการพิจารณานั้นก็พิจารณาที่ตนเองนี่เองเพราะทุกข้อมีอยู่ที่ตนเองทั้งนั้นความเกิด ความแก่ ความตาย ก็อยู่ที่ตนเองความโศกเป็นต้น ก็อยู่ที่ตนเองความประจวบ ความพลัดพราก ก็อยู่ที่ตนเองปรารถนาไม่ได้สมหวัง ก็อยู่ที่ตนเองโดยย่อขันธ์เป็นที่ยึดถือทั้งห้าประการก็อยู่ที่ตนเองจึงอาจกำหนด พิจารณาให้รู้เห็นได้แม้ตามสัญญาคือความจำหมายที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนไว้ ก็พิจารณาไปตามที่พระองค์ได้ทรงชี้บอกชาติเป็นทุกข์อย่างไรชราเป็นทุกข์อย่างไรมรณะเป็นทุกข์อย่างไรเพราะทุกคนต่างก็มีชาติคือความเกิดมาและก็มีความแก่มาโดยลำดับและก็จะต้องมีมรณะคือความตายในที่สุดเหมือนกันหมดและจะต้องพบกับความโศกเป็นต้นต้องพบกับความประจวบ และความพลัดพรากจะต้องพบกับความปรารถนาไม่สมหวังและ ทุกคนก็มีขันธ์ห้าคือรูปขันธ์กองรูปเวทนาขันธ์กองเวทนาสัญญาขันธ์กองสัญญา สังขารขันธ์กองสังขารคือความคิดปรุงหรือปรุงคิดต่างๆวิญญาณขันธ์กองวิญญาณคือความรู้ที่เป็นการเห็นการได้ยินเป็นต้น ทางอายตนะ อยู่ด้วยกันทำไมจึงว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์โดยย่อก็เพราะว่าขันธ์ห้านี้เองเกิดขันธ์ห้านี้เองแก่ ขันธ์ห้านี้เองตายและขันธ์ห้านี้เองที่มีอาการเป็นโศกเป็นต้นและขันธ์ห้านี้เองเป็นที่ที่ปรารถนาไม่สมหวังเพราะว่าในเมื่อจะต้องมีความเกิดความแก่ความตายเป็นธรรมดาจะปรารถนาไม่ให้เกิดไม่ให้แก่ ไม่ตายย่อมไม่ได้เพราะขันธ์ห้านี้ ต้องมีเกิดแก่ตายเป็นธรรมดา ปรารถนาไม่มีเกิดแก่ตายย่อมปรารถนาไม่ได้และเพราะต้องมีเกิดแก่ตายจึงต้องมีโศกเป็นต้นเรียกว่าต้องมีโศกเป็นธรรมต้องมีโศกเป็นธรรมดาจะปรารถนาไม่ให้มีโศกก็ไม่ได้และเพราะเหตุนี้จึงต้องมีประจวบกับสิ่งที่ไม่ต้องการจะพบคือต้องพบกับความเกิด ต้องพบกับความแก่ต้องพบกับความตายนี่เรียกว่าต้องประจวบกับความเกิดแก่ตายหรือเกิดมาแล้ว ก็ต้องประจวบกับความแก่ความตายจึงต้องพลัดพรากจากขันธ์ห้านี้เองซึ่งเป็นที่ยึดถือว่าตัวเราของเราเมื่อยึดถือว่าตัวเราของเราก็ย่อมไม่ปรารถนาที่จะให้ตัวเราของเรา ต้องแก่ต้องตายและก็ปรารถนาที่จะให้ คนที่เป็นที่รักกันทั้งหลายไม่ต้องแก่ไม่ต้องตายอยู่ด้วยกันแต่ว่าก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่า เมื่อมีขันธ์ห้าขึ้นมาแล้วเป็นความเกิด ก็ต้องมีความแก่ต้องมีความตายฉะนั้นจึงต้องพลัดพรากจากสิ่งที่ตนยึดถือว่าเป็นตัวเราของเราจึงต้องมีความประจวบ ต้องมีความพลัดพรากดังนี้ความปรารถนาที่จะให้ตัวเราของเราคือขันธ์ห้านี้คงอยู่จึงเป็นไปไม่ได้ ไม่สมปรารถนาเพราะฉะนั้นความทุกข์ทั้งหมดนี้จึงรวมอยู่ที่ขันธ์ห้านี้เองอันเป็นที่ยึดถือว่าเป็นตัวเราของเราพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสสอนให้ กำหนดให้รู้จักทุกข์โดยที่เป็นทุกข์แต่ละข้อ ที่พระองค์ทรงแสดงชี้เอาไว้แล้วพิจารณาน้อมเข้ามา ให้รู้จักดังนี้จึงจะชื่อว่ากำหนดพิจารณาให้รู้จักทุกข์โดยความเป็นทุกข์แต่ละข้อตามที่ทรงชี้เอาไว้แม้เพียงเท่านี้ก่อนก็เป็นการหัดทำปัญญาให้มันเกิดขึ้นต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจ ฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป